น่าสงสารจังเลยตีนไม่ได้กินอะไรเลยนะมั้ง ติดคอใจเย็นค่อยๆกิน เนาะ อืมค่อยๆกิน ไม่กินสักชิ้นเลย กินหมดเลยเอ้าไป นี่กุ้ง อย่าให้กินใจเย็นใจเย็น เมื่อก่อนเราเคยอดมาด้วยกันช่วงโควิด เนาะอันนี้ โอวัลติน เป็นหมาที่น้ารัน รักมากเลยเนาะ สู้ด้วยกันมาอยู่ด้วยกันมา กินนะเวลาเรามีกินดี กูก็อยากให้มึงกินดีเหมือนกับกูบ้างเนาะ ก่อนเลย ข้าวไข่เจียว อดก็อดเหมือนกันเนาะ เวลาเรามีเราก็กินเหมือนกันนะเนาะ อยู่กันนะอยู่กับผม ตอนที่ ไม่เหลือใคร เหลือหมาตัวเดียวเนี่ย ก็คือเจ้าตินนี่แหละครับ กิน ไหนจะทาโร่ไหนใจนี่นะมึงเนาะกุ้ง
เอาเถอะไข่
ครับ
ขอล้างมือดีกว่าขี้เกียจ
ปู ไม่ตินมั่ง กุ้ง ปูตินกินไม่เป็นหรอก ไม่เอาเดี๋ยวเสียของเดี๋ยวให้กินแน่ ใจเย็นครับ เราอดกันมาแต่ไหนแต่ไหนแล้ว เวลาพี่มีอะไร พี่ก็อยากให้ตินกิน แคบหมู นี่มาจัดเต็มเลย
ทำไมช่วงนี้คิวไม่เห็นรัชโยออกว่าไหมเพื่อน
กินไปเลยลูกเออ อืม ยำพาโล กุ้งเผาแคบหมูเออเอา เอาไปเลยเต้น